5,000 บาทก็จะเสียแค่ 50 บาทนะครับประหยัดกว่าไปเสียหนี้นอกระบบ1,000 บาทนะครับถ้าคิดแบบมุมนี้นะครับมาตรการนี้ก็จะดีกว่าบัตรคนจนนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับหญิงหน่อยประกาศเลิกแจกบัตรคนจนแจกบัตรเครดิตประชาชนรูดได้ 5,000 ยัน 50,000 ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวจากคุณหญิงหน่อยนะครับได้มีการประกาศนะครับว่าจะทำการเลิกแจกบัตรคนจนนะครับแต่จะเปลี่ยนเป็นแจกบัตรเครดิตประชาชนแทนนะครับซึ่งบัตรนี้นะครับประชาชนสามารถเอาไปรูดเป็นเงินสดได้นะครับก็คือตั้งแต่ 5,000 ยัน 50,000 นะครับซึ่งผมขอออกตัวเลยนะครับว่าที่มาทำข่าวนี้นะครับไม่ได้ว่าผมจะเชียร์ฝั่งไหนนะครับถ้าท่านเชียร์ลุงตู่ลุงป้อมนะครับเขาก็จะแจกบัตรคนจนเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามเขาก็เลยต้องมีโปรโมชั่นออกมาเรียกว่าเกทับกันไปเกทับกันมานะครับท่านรักใครชอบใครนะครับก็เลือกตามที่ท่านชอบนะครับสังคมประชาธิปไตยนะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ Workpoint นะครับแต่อันนี้เป็นข่าวนะครับก็คือ Workpoint Today นะครับไทยสร้างไทยประกาศไม่แจกบัตรคนจนแต่แจกบัตรเครดิตประชาชนให้ใช้ล้างหนี้นอกระบบใช้เป็นทุนตั้งตัวคุณหญิงสุดารัตน์ประกาศแก้หนี้เติมทุนคนจนด้วยกองทุนเครดิตประชาชนไม่แจกบัตรคนจนขอแจกบัตรเครดิตประชาชนเป็นเงินด่วนประชาชนเพื่อใช้ล้างหนี้นอกระบบเป็นทุนตั้งตัวมั่นใจช่วยฟื้นเศรษฐกิจชุมชนให้หมุนเวียนไม่สูญเปล่าเหมือนการแจกเงินแบบประชารัฐประชานิยมคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพร้อมด้วยนายวรวุฒิศรีนนท์นายอนุศักดิ์เลืองชูว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดนนทบุรีพรรคไทยสร้างไทยลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีตลาดวัดพุทธและตลาดท่าทรายพร้อมเยี่ยมชมวิถีชุมชนแหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนและพบปะผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุพิบูลสงครามซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าจากการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขายพบว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจยังคงฝืดเคืองต่อเนื่องโดยเฉพาะกำลังซื้อของประชาชนที่หดหายไปนับแต่เกิดสถานการณ์โควิดซึ่งกินเวลาต่อเนื่องกว่า3ปีพ่อค้าแม่ขายต้องหยุดกิจการชั่วคราวหรือปิดกิจการเนื่องจากเงินทุนหมุนเวียนที่ใช้ในการประกอบอาชีพไม่เพียงพอสอดคล้องกับสถานการณ์หนี้ของประเทศไทยในขณะนี้มีความน่ากังวลเป็นอย่างมากเพราะประเทศไทยมีหนี้แตะ10ล้านล้านบาทถือเป็นหนี้สาธารณะของประเทศที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนที่พุ่งเกิน 30% ในรอบ10ปีเกินระดับเฝ้าระวังที่ร้อยละ 80% ต่อ GDP มาอยู่ที่ร้อยละ 86.8% ต่อ GDP ในไตรมาส 3 ของปี 2565 ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายของประเทศ สถานการณ์เหล่านี้ทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยหรือคนตัวเล็กซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นหนี้นอกระบบต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยมหาโหดถึง20%ต่อเดือนหรือประมาณ240 เท่าต่อปีบางรายถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยเป็นรายวันดังนั้นคนที่เป็นหนี้ในลักษณะเช่นนี้จึงไม่มีโอกาสใช้หนี้ได้หมดและไม่สามารถตั้งตัวได้ต้องเป็นคนจนต่อไป ต่างจากนักธุรกิจรายใหญ่ที่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำได้เพียงร้อยละ2 ถึง 3% ต่อปี นี่คือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นพรรคไทยสร้างไทยจึงมีนโยบายกองทุนเครดิตประชาชนหรือกองทุนคนตัวเล็กเป็นการมอบเครดิตให้ประชาชนเพื่อล้างหนี้นอกระบบช่วยคนไทยหลุดพ้นจากอุปสรรคทางการเงินที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยิ่งไปกว่านั้นเงินส่วนนี้จะหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้หลายรอบไม่สูญเปล่าเหมือนการแจกเงินแบบประชารัฐหรือประชานิยมสำหรับเงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยของกองทุนคนตัวเล็กจะมีอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ1ต่อเดือนที่สำคัญก็คือไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันสามารถเริ่มต้นกู้ได้ไม่เกิน 5,000 บาทและถ้ารักษาเครดิตได้ดีจะสามารถกู้ได้ถึง 50,000 บาทโดยเงินจำนวนนี้อาจกู้ยืมไปใช้ในยามวิกฤตกู้ยืมไปใช้ในการตั้งตัวหรือเอาไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจขนาดเล็กของตนพรรคไทยสร้างไทยจะไม่แจกบัตรคนจนแต่จะแจกบัตรเครดิตประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้อุ่นใจว่าเมื่อเดือดร้อนเงินเมื่อใดสามารถไปกู้เงินจากกองทุนเครดิตประชาชนหรือกองทุนคนตัวเล็กได้ทันทีและกู้ได้ตลอดชีวิตหากไม่เบี้ยวหนี้คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวนโยบายนี้ผมมองแล้วก็ดีนะครับสำหรับท่านที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับเรียกว่าจะมีประโยชน์มากกว่าบัตรคนจนอย่างแน่นอนนะครับลองคิดกันเล่นๆนะครับถ้าท่านเป็นหนี้ 5,000 บาทนะครับถ้าเป็นหนี้นอกระบบดอกเบี้ยร้อยละ20เดือนหนึ่งท่านก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย 1,000 บาทนะครับนี่คืออย่างต่ำนะครับถ้าไปเจอร้อยละ40ร้อยละ60นั่นก็คูณเข้าไปนะครับถ้าท่านเป็นหนี้นะครับท่านก็ต้องมาเสียดอกเบี้ยในกองทุน 5,000 บาทก็จะเสียแค่50 บาทนะครับประหยัดกว่าไปเสียหนี้นอกระบบ 1,000 บาทนะครับถ้าคิดแบบมุมนี้นะครับมาตรการนี้ก็จะดีกว่าบัตรคนจนนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ไม่เป็นหนี้นะครับก็อาจจะมองว่ามาตรการบัตรคนจนดีกว่านะครับอย่างน้อยก็ยังได้ใช้เดือนละ200 บาท300 บาทนะครับก็อย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้นนะครับรักใครชอบใครก็เลือกพรรคนั้นนะครับ ข่าวดีแถลงเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุทุกคนแจกแบบขั้นบันได 3,000 4,000 5,000 นี่นะครับวันนี้ผมมีคลิปการแถลงข่าวเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุทุกคนนะครับแจกแบบขั้นบันไดจากเดิมนะครับก็จะแจก600 700 800แล้วก็ 1,000 บาทนะครับแต่การแจกแบบใหม่นี้นะครับจะแจกเริ่มต้นคือ 3,000 นะครับแล้วก็ไป 4,000 แล้วก็ไป 5,000 นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะครับแล้วก็คิดเห็นอย่างไรนะครับว่าตกลงแล้วเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับก็พูดคุยกันมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ
ที่วันนี้เนื่องจากว่า เราคิดว่าจะมีการพิจารณาจบในส่วนของนโยบายที่เรากำลังจะเสนอ คิดว่าเราจะให้ท่านหัวหน้าพรรคลงมาแถลงสวัสดิการในส่วนของผู้สูงอายุ ในส่วนนี้ครับ ทางกรรมการนโยบายก็ได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุม ที่ประชุมเห็นควรอนุมัติในเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้สูงอายุ โดยเราจะเริ่มต้นจาก 3 4 5 6 7 8 3 4 5 ก็คือ 3,000 4,000 5,000 6 7 8 ก็คือ อายุของผู้ที่จะได้รับการดูแลก็คือ 60 ปี 70 ปี และ 80 ปี ซึ่งเรามารวมกันพูดง่ายๆก็คือเป็น 3 4 5 6 7 8 60 ปีขึ้นไป ได้รับ 3,000 บาท 40 ปีขึ้นไปได้รับ 4,000 บาท และ 80 ปีขึ้นไปได้รับ 5,000 บาท ซึ่งในส่วนนี้ ก็ทางพรรคก็จะได้เตรียมการในส่วนของที่จะทำ EP Board และแบนเนอร์ต่อไป ซึ่งถือว่านโยบายในส่วนนี้เราดูแลผู้สูงอายุ โดยถือว่าท่านผู้สูงอายุทั้งหลายก็คือผู้มีพระคุณกับพี่น้องคนไทยของเราทั้งประเทศ และเราก็จะดูแลผู้สูงอายุในส่วนเหล่านี้แทนพี่น้องของประชาชน
นี่นะครับนอกจากแถลงข่าวเมื่อสักครู่นะครับทางพรรคก็ยังได้มีการโพสต์ที่เพจ Facebook ของเขานะครับพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นายวิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าในวันนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายขับเคลื่อนพรรคพลังประชารัฐโดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานการประชุมโดยในที่ประชุมเห็นชอบนโยบายเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเพื่อสานต่อนโยบายสวัสดิการประชารัฐโดยกำหนดเสนอแนวทางการเพิ่มเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตั้งแต่อายุ 60 ปีก็เพิ่มเป็นจำนวน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 70 ก็เพิ่มเป็น 4,000 บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็อายุ 80 ปีขึ้นไปนะครับก็จะเพิ่มเป็น 5,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับไม่ต้องรออายุ 90 นะครับถึงจะได้สูงสุด อันนี้คือ 80 ก็ได้สูงสุดแล้วนะครับซึ่งพรรคจะใช้เป็นแคมเปญเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3 4 5 แล้วก็ 6 7 8 นะครับพรรคเห็นความสำคัญและความจำเป็นที่จะต้องผลักดันนโยบายเพิ่มเติมเพื่อดูแลสวัสดิการผู้สูงอายุที่เป็นบุคคลที่มีคุณค่าและเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนานซึ่งจะเป็นอีกนโยบายหลักที่ใช้ในการหาเสียงที่นอกเหนือจากพรรคได้ออกนโยบายการเพิ่มเงินสวัสดิการบัตรประชารัฐเป็น700 บาทหรือลุงป้อม700รวมทั้งนโยบายการแก้ปัญหาที่ดินทำกินในแคมเปญมีเรามีที่ทำกินมีที่ดินไม่มีจนกับการแก้ปัญหาน้ำมีเราไม่มีแล้งมีน้ำไม่มีจนนายวิรัตกล่าวนโยบายของพรรคที่ออกมาเชื่อว่าจะตรงใจกับประชาชนเพราะจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องค่าครองชีพให้กับประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนี่นะครับอินโฟกราฟิกของเขานะครับพปชร.พลังประชารัฐนะครับเตรียมข้อนโยบายเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเริ่ม 60 ปีรับ 3,000 บาทต่อเดือนลดค่าครองชีพตอบแทนประชาชนนี่นะครับก็คือถ้าไม่มีการเลือกตั้งนะครับนโยบายพวกนี้ก็จะไม่มีนะครับพอมีเลือกตั้งนโยบายพวกนี้ก็จะโผล่มานะครับแต่ มาไม่มาไม่สำคัญนะครับขอให้ทำได้จริงนะครับส่วนตัวผมมองนะครับไม่ต้องได้เต็มนะครับขอครึ่งหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าที่เขารับปากว่าจะให้นี่นะครับถึงเวลาแล้วได้มากได้น้อยเขาต้องให้นะครับถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราประชาชนคนไทยนะครับก็ยังอยู่แบบมีความหวังนะครับถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลท่านลุงป้อมได้เป็นนายกจริงนะครับเขาจะไม่เพิ่มให้เป็นไปไม่ได้นะครับต้องเพิ่มให้อย่างแน่นอน 100% นะครับเพียงแต่ว่าจะเพิ่มให้ตามที่เขาสัญญากับเราไว้หรือไม่ก็ต้องว่ากันไปอีกทีนะครับ